ถ้าหัวลูกของผมหล่นไปมันไม่น่าจะเจ็บนะครับ 555INFINity สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ
กระติบค่ะ
และนี่น้องอาร์ติสค่ะ
น้องอาร์ติ ส
อันนี้ก็คือแฟนและลูกของผมนะครับแล้ววันนี้นะครับมีคนส่งของมาให้ครับแต่ว่าไม่ใช่ของพวกเราสองคนนะครับเป็นของน้องอาร์ติสครับ
น้องอาร์ติ ส
โอ้เอาจะเอาแล้วเหรอลูกจะเอาไหมเอามาดูเลยไหมมานี่ดูครับของชิ้นใหญ่โตมากครับ
กล่องใหญ่เลย
ขนาดใหญ่กว่าตัวน้องอาร์ติสอีกครับดูครับนี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่านะครับว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นน่าสนใจขนาดไหนครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ
ฉีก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 แล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว
นี่ครับคืออะไรเอ่ยมันคือนี่ครับนี่ Tada 4D Jigsaw Floor Mat ครับมันคืออะไร Jigsaw Floor Mat
แผ่นรองคาน 4D แล้วมันเป็น 4D ยังไง
นั่นน่ะสิครับโอ้ดีใจใช่ไหมลูกดีใจใช่ไหมเย้ได้ของแล้ว
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเอ่ยทำไมมันเป็นแผ่นรองคานแล้วมัน 4D
นั่นน่ะดิก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็น
มันมี
4D ได้ไงเอ๊ะ
0 ถึง 3 ปี
0 ถึง 3 ปีพอดีเลยลูกเรากำลัง1 ขวบพอดี
11 เดือนกว่า
ใช่ใกล้จะ1 ขวบแล้วก็ใช้ได้เหมาะพอดีเรามาดูด้านหลังที่ด้านหลังนี่เขามีเหมือนคำแนะนำบอกอยู่นะ
โอเค โอ้ยตายภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
โอ้อ๋อนี่ครับมันเหมือนใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันได้นะครับนี่ครับบอกให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ดาวน์โหลด
Tada ครับนี่ครับแล้วก็สแกน QR code เดี๋ยวเราค่อยลองดูข้างในครับเดี๋ยวลองแกะแล้วลองดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ลองต่อเนี่ยลองเล่นกันดูครับก็คำแนะนำเยอะแยะนะครับยังไงเดี๋ยวเราลองแกะเล่นดูเลยดีกว่านะครับ
Made in Thailand ด้วยนะคะ Made in Thailand สนับสนุนคนไทย
นี่ของคน ใช่ครับเป็นของคนไทยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อยากเห็นข้างในหรือยังลูกอยากเห็นยังมาครับเรามาแกะดูดีกว่าครับ
จริงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็ลูกแกะออกมาก่อน
แกะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยเล่นอยากเล่นแล้วใช่ไหมอยากเล่นแล้วเนาะแกะก่อนนะ
แกะก่อนนะคะ กล่องใหญ่มากเลยนะคะอู้สีสันสวยงาม
โอ้ นี่ครับดูมันเป็นเหมือนคล้ายๆโฟมนี่ดูหนามากเลยนี่อะไรนี่อะไรอ๋อนี่คือคำแนะนำวิธีการเล่นเดี๋ยวให้แม่ศึกษาเนาะ
หนาด้วยนะคะหนา นี่บอกเรียบร้อยเลยนะคะแนะนำการใช้งาน
เนี่ยครับมันเป็นรูปแบบเหมือนจิ๊กซอว์ครับเห็นไหมครับนี่เป็นตัวต่อจิ๊กซอว์นี่
หนูอ่านวิธีการ
ซึ่งต้องมา
เล่นก่อน
ลองต่อกันดูครับ
แกะออกมาเลย
ผมรู้มันจะใหญ่ขนาดไหนทั้งหมด9ชิ้นนะครับนี่ไม่รู้ว่าต่อมานี่น่าจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับมาลองต่อดูกัน
วางเอาวางลงมาวาง เย้ เย้
เสร็จแล้วเย้
เย้
เสร็จแล้วสบายไหมลูก โอ้ย
โอ้โหหมุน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 
โอ้หมุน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 ชอบไหมชอบไหม
เอาหมุนหมุนหมุนโอ้โห จ้า
เนี่ยครับเท่าที่ผมลองนอนดูครับมันนิ่มมากครับมันนิ่มมากแล้วคิดว่าถ้าหัวลูกของผมหล่นไปมันไม่น่าจะเจ็บนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยครับความหนาของโฟมเนี่ยมันหนามากครับนี่ว้าว นี่ครับตรงนี้จะมี QR code ให้นี่ครับน่าจะต้องสแกนจากตรงนี้ครับเดี๋ยวผมลองโหลดแอปพลิเคชันดูก่อนแล้วกันนะครับ
ดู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 โอ้นักกายกรรมค่ะ
Elephant, tiger, giraffe, zebra, bear.
ก็เรียกได้ว่าถูกใจน้องอาร์ติสมากๆนะครับ ดูครับเล่นจนเหงื่อท่วมเลยเนี่ยชอบไหมลูกชอบเบาะนี้ไหม ชอบเห็นไหมครับอ๋อผมลืมบอกไปครับนี่ครับ non toxic material ครับแปลว่าอะไรจ๊ะ
ปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ สำหรับลูกน้อยนะคะ เราต้องมั่นใจนะคะว่าไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย
นึกภาพออกไหมครับว่าเวลาแบบเขาคลานคลานคลานไปแล้วเขากินมืออย่างเงี้ยครับถ้ามันมีสารพิษติดมือเนี่ยมันก็อันตรายมากๆใช่ไหมครับแต่สำหรับเบาะนี้มั่นใจได้เลยครับว่ามันไม่มีสารพิษครับ
อย่างนี้จะหาซื้อได้ที่ไหนคะ
อ๋อเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับมีทั้ง Facebook Fanpage และเว็บไซต์นะครับลองเข้าไปเยี่ยมดูชมกันได้นะครับลองไปดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นี้ก่อนก็ได้นะครับ
ลองไปหาสั่งซื้อกันให้ลูกน้อยมาเล่นกันดูนะคะ เพื่อพัฒนาการที่ดีของเขาค่ะ
เพราะว่าแผ่นรองคลาน Tada เป็นมากกว่าแผ่นรองคลานทั่วไปนะครับ
ลองมาเล่นกันดูนะคะว่าจะสนุกขนาดไหน แล้วลูกน้อยของคุณจะถูกใจขนาดไหนนะคะในวันนี้น้องอาร์ติสขอตัวไปหม่ำๆข้าวก่อนนะคะ
อย่าลืมนะครับกดติดตามที่ช่องของผมนะครับ 555INFINITY ครับรวมไปถึงช่องของน้องอาร์ติสด้วยนะครับ ตัวแค่นี้มีช่องแล้วนะครับชื่อช่องว่าเจ้าจันทรานะครับยังไงก็อยากเห็นความน่ารักของน้องอาร์ติสก็เข้าไปดูได้นะครับเนี่ยน่ารักแบบนี้ครับ
<laughs> เจ้าจันทรา โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปแล้วครับวันนี้เท่านี้ครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>